ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ นาทีนี้แนวชายแดนเดือด กกล.บูรพาล็อกดาวน์เข้ม ตัดวงจรลักลอบ คน ของ ไฟ น้ำ ห้ามผ่าน คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาสรุปปฏิบัติการสุดมันของกองกำลังบูรพา กกล.บูรพา ที่ยกระดับความปลอดภัยแนวชายแดนแบบสุดลิ่มทิ่มประตู นี่คือการอัปเดตสถานการณ์ประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2568 ที่บอกเลยว่าของจริง ภารกิจหลัก ตัดวงจรโจรข้ามแดน กกล.บูรพาไม่ได้มาเล่น ๆ ครับ พวกเขาลุยมาตรการเชิงรุกเต็มกำลัง ทั้งภาคพื้นดินและระบบไฮเทค เป้าหมายคือ สกัดกั้นการลักลอบเข้าออกเมือง ตัดวงจรการเคลื่อนย้ายสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ทีเด็ดสุด ตรวจให้มั่นใจว่าไม่มีใครแอบใช้ไฟฟ้าประปาจากฝั่งไทยไปใช้ข้ามแดน ปฏิบัติการที่ 1 ลาดตระเวนประชิดแนวนักรบหน้าใหม่ ลุยเดือด วันที่ 27 ตุลาคม 2568 หน่วยงานหลักอย่าง ชคตชด 12 โดยร้อยชกตชด 3 ได้จัดชุดปฏิบัติการนำโดย ดตเบญจพล ชุมมุง รองผู้บังคับหมวดตชด ลุยลาดตระเวนเดินทางในพื้นที่รับผิดชอบ พื้นที่เป้าหมายตั้งแต่จตต 20 บ้านเนินสมบูรณ์ ไปจนถึงจตต 19 บ้านคลองแผง อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ทำไมต้องเดินทาง เพื่อสแกนทุกตารางนิ้ว ป้องกันการลักลอบเข้าออก ป้องกันภัยความมั่นคง และจับกลุ่มทุกความผิดกฎหมาย ผลลัพธ์ ปฏิบัติการเสร็จสิ้นอย่างเรียบร้อยตอน 11:30 น.ไม่มีรอดสายตา ปฏิบัติการที่ 2 ติดตั้งตาภาพไกลพลังงานแสงอาทิตย์ นอกจากกำลังพลแล้ว กกล.บูรพายังอัปเกรดเทคโนโลยี พวกเขาผนึกกำลังกับชคอรัญญประเทศ และชคทพ 13 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 และเจ้าหน้าที่จากบกทท กองบัญชาการกองทัพไทย ของเล่นใหม่ ติดตั้งกล้อง CCTV ระบบโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ครับ พิกัดซุ่ม บริเวณริมคลองพรหมโหด โซนบ่อกุ้ง รั้วเขียว ระหว่างจตต 25-26 บ้านวังมน อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ความสำคัญคือกล้องตัวนี้คือตาที่ 4 ที่จะคอยสอดส่องตลอด 24 ชั่วโมง เสริมการสกัดกั้นการทำผิดกฎหมายได้แบบต่อเนื่อง โจรคิดจะข้าม โดนกล้องส่องทันที ปฏิบัติการที่ 3 ห้ามใช้ของฟรี ล็อกตายไฟฟ้าประปาฝั่งไทย คุณผู้ชมครับ เรื่องสาธารณูปโภคเป็นประเด็นอ่อนไหว กกล.บูรพาตรวจเข้มเป็นพิเศษ กล้อง CCTV ยืนยันว่าใช้ระบบโซลาร์เซลล์อิสระ ไม่พึ่งพาไฟฟ้าจากฝั่งไทยแม้แต่นิดเดียว การสำรวจ หน่วยเฝ้าตรวจได้สำรวจแนวสายไฟและท่อประปาตลอดเส้นทางลาดตระเวนในจุดเสี่ยง ผลการตรวจสอบไม่พบการเชื่อมโยงสิ่งอำนวยความสะดวกจากฝั่งไทยข้ามแดน แปลว่าไม่มีใครแอบต่อไฟต่อประปาไปใช้ ระบบเฝ้าระวัง จัดทำบันทึกพิกัดเฝ้าระวังไว้หมดแล้ว ถ้าเจอสิ่งผิดปกติแม้แต่นิดเดียว จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบทันที บทสรุปของความมัน คุณผู้ชมครับ ปฏิบัติการทั้งหมดนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กกล.บูรพาได้เพิ่มความเชื่อมั่นในการควบคุมพื้นที่ได้แบบเบ็ดเสร็จ ปิดทุกช่องทางผิดกฎหมาย และรักษาความมั่นคงแนวชายแดนได้อย่างยั่งยืน นี่แหละครับ คือการทำงานของทหารไทยเพื่อประเทศชาติ มันไหมล่ะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณชอบการรายงานเจาะลึกแบบถึงพริกถึงขิงแบบนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดติดตามช่อง 28HB News ของเราไว้เลยนะครับ และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้แล้วนะครับ การสนับสนุนเล็กๆของคุณ คือพลังใหญ่ที่ทำให้เรามีกำลังใจทำคอนเทนต์เจาะลึกมันๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ